สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออนจะทำ French toast ให้ลูกสาวนะคะ เพราะว่าออนไม่ได้ทำอาหารเช้าไอ้ French toast ให้ลูกนานแล้วนะคะ เพราะว่าให้แต่เขากินซีเรียลนะคะ วันนี้ลูกสาวก็เลยบอกว่าคุณแม่ทำ French toast ให้หนูหน่อยค่ะนะคะออนก็จะใส่นมนะคะ ใส่นมแล้วก็ไข่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ผงไอ้ cinnamon นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขนมปังไปชุบลงกับไอ้ไข่ที่ออนผสมเตรียมไว้นะคะทุกคน แต่ออนเอาเนยนะคะ เอาเนยมาเคลือบกระทะนะคะ ก็จะเอาลงไปชุบอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็ลงไปปิ้งในกระทะนะคะ โอเค สองชิ้นนะคะทุกคน สองชิ้น สองชิ้นให้ลูกสาว เออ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  มีการแตกด้วยอันนี้ อ่า ได้แล้วเลยสักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราให้เขาสุกก่อน เรามากลับด้านนะคะ อุ๊บ พอดีเลย ก็จะออกไม่ไหม้เกรียมๆนะคะ เดี๋ยวออนก็จะเอามาโรยด้วยผงไอ้น้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นใน powder sugar นะคะทุกคน แล้วก็จะใส่ผงซินนามอนนะคะ อันนี้นะคะ โรยให้น้อง อาหารเช้าของลูกนะคะ ก็ยังดีกว่าที่เขาไม่ไม่ทานอะไรเลยนะคะ เพราะว่าน้องบางทีก็ไม่อยากจะทานอาหารเช้านะคะ ไปโรงเรียนนะคะ ก็คุณแม่ก็ต้องทำอะไรที่แบบว่าน้องชอบนะคะ คือเด็กเขาถ้าเขาไม่ไม่ชอบกินนะคะ เราไปฝืน เขาก็จะยิ่งแบบว่า ไม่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 เอาเลยอะ่ะ เราก็ต้องทำอะไรที่แบบว่าเขาเขาชอบแล้วก็โอเคดูแล้วมีประโยชน์อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ออนก็จะไม่ค่อยชอบให้ลูกทานพวกช็อกโกแลตอะไรแบบขนมหวานมากนะคะ เยอะเกินไปเอ่อแล้วอีกอย่างน้องเอ่อน้องจอยก็ไม่ค่อยชอบทานพวกช็อกโกแลตนะคะ ทานบ้างแต่ว่าไม่ไม่ค่อยอะไรกับพวกไอศครีมหรือว่าเค้กหรือว่าช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย โอเค ออนก็จะได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแล้วก็ใส่โรยด้วยน้ำตาลนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ออนก็จะมาตัดนะคะ เราก็จะเอามาตัดนะคะ ตัดแบ่งครึ่งนะคะ ออนก็จะตัดแบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาโรยด้วยผงน้ำตาลนะจ๊ะทุกคน อ่ะ ใส่จานนี้ค่ะ แล้วก็เอาลงไปเลย เอาลงไป แล้วก็นี่นะคะ ผงน้ำตาลจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ออนก็จะใส่อ่าไหนอะที่โอเค ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วออนก็จะเอามาโรย เราจะใช้มือหยิบโรยก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่อย่างเงี้ยนะคะ ลง โอเค เราก็จะเก็บไว้สักนิดนึงนะคะ โอเค ได้แล้ว ออนก็จะใส่ผง cinnamon นะคะทุกคน ใส่เพื่อให้เขามี flavor นะคะ เป็นรสชาติเอกลักษณ์ของเขา โอเค ออนก็ได้อาหารเช้าของลูกนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน โอเค เดี๋ยวก็รอให้ลูกสาวนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็มาทานนะคะ น้อง